ครับ สวัสดีครับ หมออั๋นนะครับ The Longevist นะครับ วันนี้ก็มาคุยต่อครับกับหนังสือนะครับ เรื่อง เอ่อ Good Energy นะครับ หนังสือเล่มนี้ที่ หมออ่านแล้วชอบมากนะฮะ ก็เลย อยากจะมาเล่าให้ฟังว่า เขาพูดถึงอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่สองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูตอนแรกเนี่ยก็กลับไปดูนะครับ ในบทแรกที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึง ความสำคัญนะครับของ Good Energy นะครับ Good Energy เนี่ยคือการที่ร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิต ผลิตพลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ แล้วก็จะช่วยทำให้ป้องกันโรคต่างๆได้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ เอ่อ การที่ไมโตคอนเดรียของเรานะครับ โรงงานผลิตพลังงานของเราเนี่ยมันทำงานมีบทบาทอะไรบ้างนะครับ ในบทที่สองเนี่ยนะครับเขามาพูดถึงเรื่องของ เอ่อ root cause นะครับของปัญหาที่ทำให้เกิดโรคต่างๆฮะเขาเรียกว่า root of disease นะครับ bad energy is the root of disease นะครับ ซึ่ง เขาก็ยกตัวอย่างเคสขึ้นมานะครับ อย่างเช่นคนที่มีปัญหาเรื่องของ เอ่อ ต้องไปหาหมอผิวหนังนะครับ เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับสิวขึ้นเยอะ นะครับ แล้วก็ไปหาหมอทางเดินอาหาร เนื่องจากว่ามีอาการท้องอืดลมเยอะหลังอาหาร นะครับ ไปหาหมอทางด้านจิตเวช นะครับ เพราะว่ามีเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ที่มันซึมเศร้าหรือว่าหงุดหงิดง่าย แล้วก็ไปหาหมอทั่วๆไปนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนอนไม่หลับ นะครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ภาวะมีบุตรยาก ซึ่งพอไปพบหมอทางด้านนรีเวชปรากฏว่าเป็น พี ซี โอ เอส นะครับ หรือว่ามีลักษณะโรคที่มีถุงน้ำจำนวนมากๆอยู่ในรังไข่ แต่ว่าไข่มันตกมาไม่ได้ เพราะว่า มีปัญหาเรื่องฮอร์โมนนะครับ แล้วก็ทำให้ มีภาวะมีบุตรยากตามมานะครับ นะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเคสที่เขาเจอบ่อยๆนะครับ แต่ว่าตอนที่เขาทำงานเนี่ย ดอกเตอร์ เคซี่มีนส์เนี่ยนะฮะ เขาเป็นหมอหูหูคอจมูกนะครับ เขาก็มาพูดถึงสถิตินะครับของคนที่ ผู้หญิงอเมริกานะครับ ที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต้องกินยาซึมเศร้าเนี่ยมีอยู่ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้หญิงนะครับที่มีเรื่องของปัญหามีบุตรยากจาก พี ซี โอ เอส เนี่ยมีถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้ว อาการแต่ละอาการเนี่ยนะครับที่เขาพยายามเขาเรียกเขาใช้คำว่าค่อยๆปลอกเปลือกของหัวหอมออกมานะครับ เพื่อหาว่าจริงๆแล้วต้นทางปัญหาที่แท้คืออะไรเนี่ยนะครับ ก็คือ ทั้งอาการอ่อนเพลียนะครับ เป็นสิวเยอะนะครับ ท้องอืดอาหารไม่ย่อย ซึมเศร้านอนไม่หลับ แล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับภาวะมีบุตรยากเนี่ยนะครับ นะเวลาถ้า ถามไปลึกๆว่าแต่ละปัญหามันมีเรื่องราวมีประเด็นอะไรบ้างที่ต้องไปดูนะครับ อย่างเล่นอย่างเช่นเรื่องนอนไม่หลับเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปสัมภาษณ์นะฮะไปสักเขาไปสัมภาษณ์คนไข้เนี่ยฮะว่า นะจริงๆแล้วที่นอนไม่หลับเนี่ยมันมีประเด็นว่าเขาหลับก่อนแล้วสามีเขาค่อยนอนหลับทีหลังนะครับแล้วก็มีแมวด้วยนะครับในห้องนอนเนี่ยสิ่งพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่รบกวนเรื่องของการนอนหลับ นะครับเรื่องอาหารนะครับก็ชอบกินของหวานนะครับมันฝรั่งนะครับแล้วก็ขนมหวานๆที่มันมีน้ำตาล นะครับ มีเขามี ออกกำลังกายบ้างนะครับแต่ว่าชีวิตประจำตัวส่วนใหญ่ก็คือทำงานอยู่กับโต๊ะ นะครับมีความเครียดค่อนข้างสูงนะครับจากการทำงาน นะครับได้รับสารพิษ นะครับนะท็อกซินต่างๆนะจากน้ำดื่มที่ไม่ได้กรองนะครับ โดนแสงทั้งวันนะครับแต่ว่าเป็นแสงแบบบลูไลท์ที่มาจากหน้าจอต่างๆนะฮะซึ่ง พอมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับเวลาที่เขาดูแลคนไข้เนี่ยเขาก็จะใช้วิธีการ ปรับเปลี่ยนนะทำยังไงให้อาหารมาแทนยานะครับปรับเปลี่ยนการนอนหลับปรับเปลี่ยนเรื่องของลดความเครียดให้ได้นะครับดูแลเรื่องของแบคทีเรียในลำไส้แล้วก็พยายามลดนะครับการได้รับสัมผัสจากสิ่งแวดล้อมจาก สารพิษต่างๆนะครับแล้วก็ ในเวลากลางวันให้เจอแสงแดดนะครับเวลากลางคืนก็งดสีฟ้านะครับซึ่งพอดูแลเรื่องต่างๆเหล่านี้ไปได้ถึงหกเดือนเนี่ยนะครับอาการต่างๆของคนไข้เนี่ย ก็ค่อยๆดีขึ้นนะครับรู้สึกมีเรี่ยวแรงดีขึ้น มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นนะครับเรื่องสิว เรื่องต่างๆเนี่ยก็ลดลงนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเขาพูดถึงว่าการดูแลคนไข้แต่ละคนเนี่ยนะครับเวลาที่ดูแล ไปหาต้นตอของสาเหตุของโรคต่างๆได้เนี่ยต้องเข้าใจสามอย่างว่า อันแรกนะครับ อาการต่างๆที่คนทั่วๆไปเป็นเนี่ยนะครับจริงๆแล้วรากของมันเนี่ยคือเรื่องของการอักเสบในระดับเซลล์ นะฮะซึ่งส่งผลต่อ bad energy นะฮะการสร้างพลังงานในไมโตคอนเดรียทำได้ไม่ดี นะครับเรื่องของ เอ่อการอักเสบนะฮะภาวะต่างๆที่เรื้อรังเนี่ยนะครับมันเป็นได้ตั้งแต่ <coughs> ภาวะที่เรื้อรังไปเรื่อยๆจนเกิดโรคที่ เอ่อไม่ได้รุนแรงนะครับแต่ว่ามีปัญหาต่อคุณภาพชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่อนเพลียข้ออักเสบภาวะมีบุตรยากจนกระทั่งไปถึงโรคที่เสี่ยงต่อชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบโรคหัวใจหรือเรื่องมะเร็งนะครับ เขาบอกว่า อาการที่เป็นนิดๆหน่อยๆนะครับเป็นสิวนิดๆหน่อยๆอาหารไม่ย่อยนิดๆหน่อยๆอ่อนเพลียนิดๆหน่อยๆเนี่ย <coughs> มันเป็นต้นเหตุนะฮะที่ทำให้ไปสู่ภาวะที่ รุนแรงในอนาคตได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ต้อง เอ่อค่อยๆมาดูนะครับ เขาเล่าให้ฟังในเรื่องนี้อย่างนี้ว่าตั้งแต่ เป็นทารกเลยนะครับนะคนที่บอกว่าเจอเด็กๆรูปร่างอ้วนๆนะฮะแก้มยุยๆนะครับน้ำหนักเยอะๆเนี่ยแล้วบอกว่าเป็นเด็กสุขภาพดีเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเด็กที่คลอดออกมาแล้วน้ำหนักตัวเยอะมากกว่าปกตินะครับออกมาทีสี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ตั้งแต่ตั้งครรภ์เนี่ยคุณแม่ดูแลภาวะเรื่องอาหารไม่ดีละ นะครับแล้วก็จะทำให้เด็กกลุ่มนี้มีเสี่ยงภาวะดื้ออินซูลินได้ นะครับแล้วก็มีภาวะที่จำนวนเซลล์และขนาดของเซลล์ไขมันเนี่ย ก็มากกว่าปกตินะครับแล้วภาวะพวกนี้ก็นำไปสู่ภาวะการอักเสบในเด็กนะครับ แล้วก็พูดคุยกันถึงตั้งแต่วิธีการคลอดลูกนะว่าเด็กคลอดออกมาทั้งผ่าตัดผ่านช่องคลอดหรือว่าคลอดธรรมชาติ ซึ่งถ้าเด็กคลอดธรรมชาติเนี่ยก็จะได้รับโปรไบโอติกที่อยู่ในช่องช่องคลอดของแม่ซึ่งก็จะดีกว่าสำหรับภูมิคุ้มกันในเด็กในลำไส้ของเด็กด้วยนะครับ นะแล้วก็ในช่วงเด็กเล็กนะครับทานอาหารแบบไหนนะครับให้เด็กกินของหวานกินขนมอะไรบ่อยๆหรือเปล่าซึ่ง ถ้าได้รับ นะครับขนมของหวานนะจนกระทั่งจุลชีพในลำไส้มันเสียสมดุลภูมิคุ้มกันแย่ลงไปเนี่ย ก็จะทำให้เกิด เด็กเนี่ยจะมีภาวะติดเชื้อบ่อยๆนะครับมีหูอักเสบบ่อยๆ มีทอนซิลอักเสบบ่อยๆนะครับเพราะว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูมิคุ้มกันของ เอ่อร่างกายเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ลำไส้นะครับ นะแล้วก็ก่อน เอ่ออายุยี่เอ่อก่อนอายุสิบขวบนะครับถ้าเด็กเป็นภาวะเด็กอ้วนเนี่ยนะครับก็ จะเจอว่าเด็กเนี่ยจะมีภาวะที่มีอาจจะมีประจำเดือนมาก่อนวัย นะครับมีสิวนะฮะขึ้นตามหน้าตามหลังนะครับมีปวดหัวมีทอนทอนซิลอักเสบได้ซึ่งบางทีถ้าไปหาหมอทั่วไปหมอทั่วไปก็บอกว่าไม่มีอะไรก็เป็นเรื่องปกติที่เจอได้แต่ว่าจริงๆอันนี้คือ unhealthy แล้วนะครับ แล้วพอเข้าวัย อยู่ประถมมัธยมขึ้นมานะฮะอายุสิบสี่ปีขึ้นมาเนี่ยก็ จะเริ่มเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอาหารนะครับการที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายการนอนดึก นะฮะก็จะไม่เกิดภาวะดื้ออินซูลินขึ้นมาได้ นะพอคนที่เข้าวัย ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะฮะ ก็จะเริ่มมีปัญหานะครับอาการที่เป็นและบอกบ่งถึงว่า มี เมตาบอลิซึมในร่างกายที่ไม่ดีมี bad energy เกิดขึ้นเนี่ยก็คือตั้งแต่เรื่องของลำไส้แปรปรวน นะครับพอลำลำไส้แปรปรวนเนี่ยก็บ่งถึงเรื่องของการสร้างพลังงาน นะครับหรือว่าไมโตคอนเดรียในบริเวณลำไส้เนี่ยมีปัญหา สิ่งที่ตามมาก็จะเกิดเรื่องของ insulin resistance ตามมาได้เกิดภาวะดื้ออินซูลินได้ นะฮะเรื่องของสิวบริเวณหน้าบริเวณคอบริเวณหลังเนี่ยก็สัมพันธ์กับ การที่มีอินซูลินในร่างกายมากเกินไป ซึ่งพออินซูลินในร่างกายมากเกินไปเนี่ยมันจะไปกระตุ้นนะฮะเซลล์ผิวนะฮะให้มีไขมันมากขึ้นนะก็เป็น oily skin นะครับก็จะทำให้ มีสิวขึ้นมาได้นะครับ มีหลายๆงานศึกษาที่บอกว่าถ้าเราลดนะครับอาหารประเภทที่เป็นของหวานหรือคาร์โบไฮเดรตลงเนี่ยก็จะสามารถลดสิวได้ นะครับแล้วก็คนที่มีสิวเนี่ยฮะมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับการอักเสบเรื้อรังมีสารอนุมูลอิสระในร่างกายเกิดขึ้น นะครับรวมถึงเรื่องของการมีผมร่วง นะการมีผื่นแพ้เรื้อรังนะครับเรื่องของด่างขาวเรื่องของ sunburn เรื่องของเอ่อสะเก็ดเงิน นะครับ อีกอาการหนึ่งที่จะเจอบ่อยนะครับในคนอายุ สามสิบสี่สิบ ขึ้นมาเนี่ยก็คือเรื่องของซึมเศร้า depression นะครับ นะซึ่งซึมเศร้า depression เนี่ยนะครับก็ สัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับ gut กับ brain axis นะครับลำไส้กับสมองที่มันสัมพันธ์กันเพราะว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเซโรโทนินที่ใช้ในสมองเนี่ยถูกสร้างโดยลำไส้นะครับแล้วก็ถ้าลำไส้ไม่ดียิ่งมี ไอ บี เอส ด้วยนะครับก็ยิ่งแปลว่าโอกาสที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับซึมเศร้าเรื่อง depression นะครับเกิดขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่า ถ้าใครมี ไอ บี เอส นะครับเขาเรียกว่าเป็น depression of the gut เลยนะครับเพราะว่าบางทีก็มองว่าสมองเนี่ยเป็นลำไส้เนี่ยนะฮะเป็นสมองที่สองของร่างกายเรา นะครับนะเรื่องของ depression นะฮะมันเกิดขึ้นได้หลายอย่างนะครับหนึ่งคือการสร้างพลังงานในระดับเซลล์ไม่เพียงพอ นะครับสารสื่อประสาทต่างๆมันสร้างได้ไม่เพียงพออันที่สองคือเรื่องของการอักเสบเรื้อรังนะครับอันที่สามคือเรื่องเกี่ยวกับการทำงานของสมองที่ process ของฟังก์ชันของสมองการควบคุมเซลล์ที่มันควรจะตายให้ตายไปนะฮะการป้องกันการเสื่อมหรือว่าการอักเสบในสมองนะฮะการควบคุมแคลเซียมต่างๆในสมอง แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องของ stress response นะฮะการตอบสนองต่อความเครียดต่างๆนะครับ มีงานวิจัยหนึ่งนะฮะที่บอกว่าทุกๆสิบแปดหน่วยนะที่เพิ่มขึ้นของน้ำตาลในเลือดเนี่ยนะครับ นะจะส่งผลต่อ อัตราเสี่ยงนะครับในการเกิด depression เนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ทุกๆหน่วยที่เพิ่มขึ้นของ ค่าสัดส่วนของไตรกลีเซอไรด์หารด้วย เอช ดี แอล เนี่ยนะครับ ก็จะมีโอกาสเพิ่มความเสี่ยงในการเป็น depression หรือซึมเศร้าเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีกอาการหนึ่งคือเรื่องของอาการปวดเรื้อรังนะฮะ chronic pain นะครับอันนี้ก็สัมพันธ์นะหลายๆคนมีปวดกล้ามเนื้อนะครับปวด ออฟฟิศซินโดรมนะฮะอันนี้ก็สัมพันธ์กับเรื่องของ mitochondrial dysfunction นะครับอีกอาการหนึ่งคือเรื่องของการอักเสบของไซนัสเรื้อรังและก็เรื่องของอาการไมเกรนนะครับซึ่งพวกนี้เนี่ย นะมีความสัมพันธ์กันว่ามันมีความสัมพันธ์กับการอักเสบในร่างกายนะครับตีพิมพ์ในนิตยสารจาม่าบอกว่า นะครับ คนกลุ่มนี้นะครับมีความเสี่ยงนะครับคนที่ติดเชื้อไซนัสเรื้อรังเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจโรคอ้วนแล้วก็เบาหวานเพิ่มขึ้น นะครับแล้วก็ นะโรคทางเกี่ยวกับ ไมเกรนนะครับก็พบได้ประมาณสัก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของประชากรของในสหรัฐนะครับซึ่งมันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของอินซูลินที่สูงขึ้นด้วยแล้วก็ภาวะดื้ออินซูลินด้วยก็คือสัมพันธ์กับการที่เรากินไม่ดีกินหวานเยอะเกินไปนะครับแล้วก็บอกว่าเรื่องของไมเกรนเนี่ยคือเรื่องของโรคที่เกี่ยวกับเมตาบอลิซึมในร่างกายของเราที่ไม่ดี นะส่วนหนึ่งของการที่ทำให้เป็นไมเกรนขึ้นมาเนี่ยก็คือการขาด สารอาหารวิตามินแร่ธาตุนะครับโดยตัวหลักๆเลยเนี่ยก็คือวิตามิน B วิตามิน D แมกนีเซียมนะครับโคเอนไซม์ คิว เท็น อัลฟาไลโปอิกแอซิดแล้วก็ L-carnitine นะครับโดยเฉพาะวิตามิน บี สิบสอง เนี่ยนะครับเป็นตัวที่สามารถช่วยในการสร้างพลังงานในเซลล์ได้แล้วก็มีส่วนช่วยในการ ป้องกันไมเกรนได้นะครับ การได้ยินที่แย่ลงนะครับ hearing loss นะครับ ก็สัมพันธ์กับเรื่องของ เอ่อภาวะดื้ออินซูลินเหมือนกันการสร้างพลังงานในเซลล์ที่ไม่ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีงานศึกษางานหนึ่งนะฮะที่บอกว่าคนที่มีภาวะ นะฮะการได้ยินแย่ลงโดยเฉพาะเสียงสูงๆเนี่ยนะครับ นะสัมพันธ์กับ คนที่เป็นน้ำตาลสูงกว่าปกติเนี่ย สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเทียบกับคนที่น้ำตาลปกติแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งอันนี้ก็แปลว่ายิ่งน้ำตาลเราสูงขึ้นการเผาผลาญเราแย่ลงเนี่ยก็มีโอกาสเสี่ยงเรื่องของ hearing loss หรือการได้ยินที่แย่ลง นะฮะแล้วก็จริงๆการได้ยินที่แย่ลงเนี่ยมันก็ไปสัมพันธ์กับเรื่องของการเกิดอัลไซเมอร์ด้วยนะครับงั้นก็เป็นสองชั้นเลยน้ำตาลเยอะทำให้การได้ยินแย่ลงได้การได้ยินแย่ลงได้ก็ทำให้เกิดเรื่องของอัลไซเมอร์ได้ อีกโรคหนึ่งที่เขาพูดถึงนะครับก็คือเรื่องของโรค autoimmune ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคของเอ่อ Sjogren disease Sjogren syndrome นะครับเรื่องของเอ่อ Hashimoto thyroiditis นะฮะภาวะที่ไทรอยด์ต่ำเนื่องจาก เอ่อมีการอักเสบของต่อมไทรอยด์นะครับ ก็พบว่านะครับคนที่มี autoimmune เนี่ยนะครับมี เอ่อภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะครับ หนึ่งจุดห้า เท่าถึง สองจุดห้า เท่านะครับนะสำหรับเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็ metabolic syndrome นะครับแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เขามีศัพท์ที่ใช้กันเขาเรียกว่า cell danger response นะครับ ซี ดี อาร์ นะฮะก็เป็นภาวะที่เวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยสร้างเอ่อ energy หรือ เอ ที พี ขึ้นมาได้ผิดปกติเนี่ยนะครับ มันก็จะมีการส่งสัญญาณออกไปนอกเซลล์นะครับว่าเซลล์เซลล์นี้กำลังได้รับอันตรายแล้วและต้องการความช่วยเหลือจากระบบของร่างกายก็คือระบบภูมิคุ้มกันระบบเม็ดเลือดขาวให้มาจัดการกับเซลล์เซลล์นี้นะซึ่งพอเซลล์พวกนี้มันเยอะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือเกิดโรค autoimmune immune ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอส แอล อี psoriasis สะเก็ดเงินนะครับโรคลำไส้แปรปรวน ไอ บี ดี multiple sclerosis นะครับแล้วคนที่มีโรค autoimmune พวกนี้นะครับก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนะอย่างคนที่เป็นรูมาตอยด์เนี่ยนะครับก็มีเป็นความเสี่ยงเป็นเบาหวานเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่เป็น เอส แอล อี นะครับ มีความเสี่ยง นะที่จะเป็น metabolic syndrome เนี่ยเพิ่มขึ้น สอง เท่า นะครับคนที่เป็น เอ็ม เอส หรือ multiple sclerosis นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นภาวะ insulin resistance ดื้ออินซูลินเนี่ยประมาณ สองจุดห้า เท่า นะครับฉะนั้นภาวะของ autoimmune ต่างๆเนี่ยนะครับนะมีผลมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ประชากรในอเมริกานะครับมีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีโรค autoimmune ต่างๆพวกนี้มากขึ้นนะครับซึ่งเทียบกับปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับเมื่อประมาณสักเจ็ดสิบปีก่อนเนี่ยโรคพวกนี้เจอน้อยมาก นะครับอีกโรคหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะมีบุตรยากนะครับหรือว่า infertility นะครับก็ภาวะนี้อันหลักอันหนึ่งก็คือเรื่องของ พี ซี โอ เอส นะครับภาวะที่มีถุงน้ำนะครับจำนวนมากอยู่ในรังไข่ นะภาวะพวกนี้เนี่ยก็สัมพันธ์กับการที่มีอินซูลินในร่างกายสูงด้วยนะครับซึ่งภาวะที่มีอินซูลินในร่างกายสูงเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้นรังไข่ นะครับให้สร้างเทสโทสเตอโรนมากขึ้นแล้วก็ไปรบกวน การสร้างฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็รบกวน cycle ของการมีประจำเดือน นะมีคนเรียกภาวะของโรคนี้ว่า metabolic reproductive syndrome นะครับเป็นกลุ่มอาการที่การเผาผลาญผิดปกติที่รบกวนภาวะการมีบุตรได้นะครับ นะ คนที่เป็น พี ซี โอ เอส ในปัจจุบันเนี่ยมีเยอะขึ้นกว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็คนที่เป็น พี ซี โอ เอส นะครับมีโอกาสที่จะกลายเป็นเบาหวานได้ในอนาคตนะครับตอนอายุประมาณ สี่สิบ นะครับแล้วก็ ความอ้วนนะครับกับ พี ซี โอ เอส เนี่ยมีความสัมพันธ์กันถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็การรักษาอย่างหนึ่งที่เราใช้นะครับในการรักษา พี ซี โอ เอส เนี่ยก็คือการรักษาเม็ดด้วยด้วยยาเมทฟอร์มินนะครับเป็นยาที่ เราใช้ในการที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด นะซึ่งมันก็บ่งถึงว่านะฮะน้ำตาลในเลือดที่สูงเนี่ยเป็นตัวที่กระตุ้นให้เกิด พี ซี โอ เอส ตัวนี้นะครับแล้วก็สำหรับผู้ชายนะครับ นะภาวะ ที่มีน้ำตาลสูงเนี่ยนะครับมันจะกระตุ้นทำให้เกิดการทำลาย ดี เอ็น เอ ของสเปิร์มนะฮะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระในมากมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ เอ่อเทียบกันนะครับเมื่อ สี่สิบ สี่สิบ ปีก่อนกับปัจจุกับปัจจุบันนะครับจำนวนสเปิร์มนะครับเวลาก่อนจะมีบุตรเนี่ยเขาอาจจะมีให้ตรวจสเปิร์มในผู้ชายนะฮะ นะจำนวนสเปิร์มที่ นับได้ณปัจจุบันเนี่ยนะครับเทียบกับเมื่อ สี่สิบ ปีก่อนเนี่ยมันลดลงไป ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับฉะนั้นเนี่ย การมีบุตรยากเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของผู้ชายมาจากการที่มี ฮอร์โมนเพศชายผิดปกติไปเพราะว่าฮอร์โมนฮอร์โมนเพศชายเนี่ย ถูกเปลี่ยนไปเป็นเอสโตรเจนนะครับเราเรียกว่า ฮอร์โมน aromatase นะครับที่มันทำให้ฮอร์โมนเพศชายเปลี่ยนไปเป็น เอสโตรเจนเพราะว่า คนที่ผู้ชายที่มีไขมันเยอะๆมี fat เยอะๆเนี่ย เหมือนกับการที่มีรังไข่อยู่ในตัวเลยนะครับเพราะว่า เซลล์ของไขมันเนี่ยมันสามารถสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยนะครับมีการสำรวจนะครับพบว่าการที่มีบุตรยากเนี่ยนะครับมันมีปัญหาทั้งเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายที่มี erectile dysfunction นะครับคือภาวะที่นกเขาไม่ขัน ซึ่ง erectile dysfunction เนี่ยถ้าถ้านับนะฮะก็นับว่าเป็นโรคนะฮะของ เอ่อ เส้นเลือดนะเพราะว่ามีเส้นเลือดที่มันแข็งกว่าปกติเนี่ยก็ทำให้เกิดเป็นโรคพวกนี้ขึ้นมาได้ นะครับอีกภาวะหนึ่งนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของการมีบุตรยากเนี่ยก็คือเรื่องของการแท้ง นะครับมันมีคำศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า placenta placenta dysfunction นะฮะคือภาวะที่รกเนี่ยมันไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ นะครับถึงแม้ว่าไข่กับสเปิร์มผสมกันแล้วนะครับมาฝังตัวแล้วแต่ถ้ารกทำงานได้ผิดปกติเนี่ยก็ทำให้เกิดการแท้งบุตรขึ้นมาได้นะครับซึ่งสาเหตุตรงนี้ก็เกิดจากความอ้วนนะครับภาวะ insulin resistance นะครับแล้วก็ภาวะของ metabolic syndrome ขึ้นมานะพวกนี้ก็มีผลนะครับอีกโรคหนึ่งอีกภาวะหนึ่งที่เจอกันในยุคนี้ที่บ่งถึงเรื่องของการที่มี ไมโตคอนเดรียที่ไม่ดีมี bad energy เกิดขึ้นก็คือเรื่องของอาการอ่อนเพลียนะครับซึ่ง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะของคนอเมริกาเนี่ยนะครับมีการรู้สึกอ่อนเพลียในที่ทำงาน นะครับแล้วก็ มีคนจำนวนมากเลยนะครับที่มีปัญหาเรื่องการนอนหลับ นะครับแล้วก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต้องอาศัยคาเฟอีนในทุกๆวันเพื่อให้มีเรี่ยวแรงในการทำงาน นะครับแล้วก็ ในผู้หญิงวัยทองนะครับมีถึง แปดสิบสามจุด แปดสิบห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับที่บอกว่า มีความเหนื่อยล้าทางร่างกายแล้วก็ทางจิตใจ นะครับแล้วก็ ในคนที่ยังไม่เข้าวัยหมดประจำเดือนนะครับกำลังจะเข้าวัยหมดประจำเดือนนี้มีอาการแบบนี้ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนที่ยังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ยังมีประจำเดือนปกติเนี่ยก็มีอาการแบบนี้อยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งเป็นตัวเลขที่บ่งถึงว่าภาวะการอ่อนเพลียหรือว่า metabolic metabolic dysfunction เนี่ย เจอเยอะมากๆนะครับ งั้นฉะนั้นเนี่ยมันมีปัญหาตั้งแต่ เด็กมาจนถึงผู้ใหญ่เลยนะครับนะฮะรวมถึงเรื่องของ เอ่อ metabolic syndrome ในเด็กโรคอ้วนในเด็กโรคเบาหวานในเด็กนะครับ ส่วนในคนที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นมานะครับก็จะเริ่มมีความเสี่ยงในโรคที่ ถึงกับชีวิตแล้วนะครับตั้งแต่เรื่องของเส้นเลือดสมองแตกนะครับซึ่งเส้นเลือดสมองแตกเนี่ยก็พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนที่เส้นเลือดสมองแตกเนี่ยมี น้ำตาลสูงกว่าปกติ นะครับแล้วก็ มีภาวะดื้ออินซูลินด้วยนะครับซึ่งภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยนะสิ่งที่ตามมาก็คือมีผลต่อเส้นเลือดนะฮะทำให้เกิดลิ่มเลือดมากกว่าปกติ ทำให้ไนตริกออกไซด์ที่ช่วยในการขยายหลอดเลือดเนี่ยทำสร้างได้ไม่ดีนะครับแล้วก็ทำให้เกิดภาวะเส้นเลือดแข็งขึ้นกว่าปกติ นะครับอีกโรคหนึ่งก็คือโรค dementia หรือว่าความจำเสื่อมหรืออัลไซเมอร์นะกลุ่มนี้นะครับ บางคนเรียกอัลไซเมอร์ว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สามนะเบาหวานชนิดที่หนึ่งก็คือคนที่ ตับอ่อนเนี่ยมันสร้างอินซูลินไม่ได้ก็ต้องฉีดอินซูลินทดแทนต้องใช้ตั้งแต่เด็กๆนะเบาหวานที่คนทั่วไปเป็นกันส่วนใหญ่เขาเรียกเบาหวานชนิดที่สองนะฮะซึ่งเกิดจากภาวะดื้ออินซูลินนะสร้างอินซูลินได้แต่ว่ามันไม่สามารถฟังก์ชันได้ แต่ว่าอัลไซเมอร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น type three diabetes นะครับเป็นเบาหวานชนิดที่สามซึ่งมันเกิดจากการดื้ออินซูลินด้วยนะครับแต่ว่ามันเกิดขึ้นในสมองนะครับ คนในอเมริกานะครับ หกจุดสอง ล้านคนนะครับที่อายุมากกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยเป็นอัลไซเมอร์นะครับแล้วก็ อีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยจะมีคนที่เป็นอัลไซเมอร์เพิ่มขึ้นถึง สิบสอง ล้านคน นะครับแล้วก็ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันเกิดจากปัจจัยที่สามารถควบคุมได้ทั้งนั้นเลยนะทั้งเรื่องของ น้ำตาลสูงนะครับเรื่องของเบาหวานต่างๆนะครับ อีกโรคหนึ่งคือโรคเบาหวานเอ่อโรคโรคหัวใจนะครับซึ่งโรคหัวใจเนี่ยจริงๆแล้วความสำคัญมานะก็คือมาจากน้ำตาลสูงก่อนเลย น้ำตาลสูงทำให้เกิดการมีการอักเสบในร่างกายนะครับเกิดสารอนุมูลอิสระในร่างกายเกิด inflammation ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำให้มีการทำลายทั้งเส้นเลือดใหญ่ทั้งเส้นเลือดฝอยนะครับทำให้ผิวของเส้นเลือดเนี่ยมันถูกทำลายไป สิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องของความดันสูงนะครับ นะคนที่ มีความดันสูงนะครับ ซึ่งเจอถึงเกือบครึ่งหนึ่งของประชากรนะครับก็มีเรื่องของเบาหวานมีโรคอ้วนนะครับมีความดันสูงมีน้ำตาลสูงทั้งหมดเนี้ยส่งผลให้การสร้างไนตริกออกไซด์ลดลงแล้วก็ไนตริกออกไซด์ที่ลดลงเนี้ยก็มีผลต่อโรคหัวใจนะครับ เรื่องของ เอ่อในคนอายุเกินสี่สิบนะครับเรื่องของโรคทางเดินหายใจนะครับถุงลมโป่งพองนะครับซึ่ง key หลัก factor หลักก็คือคนที่สูบบุหรี่มานะครับแต่ว่ามันก็สัมพันธ์กับเรื่องของการสร้างพลังงานไม่ดีสัมพันธ์กับเรื่องของ โรคเบาหวานด้วย นะโรคข้อเสื่อมนะครับนะคนที่มีข้อเสื่อมเยอะๆนะครับก็ มีสาม หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะสัมพันธ์กับเรื่องของเบาหวาน มีการ อักเสบเรื้อรังในร่างกายนะครับมีน้ำหนักตัวที่มันสูงขึ้นกว่าปกติ นะครับ ทุกๆหนึ่งหน่วยนะครับของดัชนีมวลกายหรือที่เรียกว่า บี เอ็ม ไอ ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดข้อเข่าเสื่อม สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับฉะนั้น ใครที่น้ำหนักตัวเยอะๆนะครับก็ต้องไปลดน้ำหนักนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของโควิดด้วยนะครับคนที่มี metabolic syndrome เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสเสียชีวิตเพิ่มขึ้น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คนที่เป็นเบาหวานแล้วติดเชื้อโควิดนะครับมีโอกาสต้องนอนโรงพยาบาลเนี่ยสูงขึ้น นะครับเอ่อหกเท่านะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเป็นสัญญาณเตือนเลยว่า นะครับอาการที่เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับ นะอาการออกหอบเหนื่อยนะอาหารไม่ย่อยเป็นสิวเป็นผื่นทั้งหลายแหล่เนี่ยมาจากเรื่องของ เอ่อ metabolic syndrome มาจากเรื่องของ mitochondria dysfunction การเผาผลาญที่ไม่ดีที่ทำให้การสร้าง good energy ไม่ได้ออกมาเป็น bad energy พร้อมกับเรื่องของ inflammation สารอนุมูลอิสระ นะครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับเราก็ดูแลได้ด้วยการคุมอาหาร ออกกำลังกายลดน้ำหนักนะฮะจัดการการนอนหลับให้ดีจัดการความเครียดให้ดี นะครับเดี๋ยวตอนหน้านะครับหมอก็จะมาเล่าบทถัดไปซึ่งเป็นบทที่ใช้คำแรงมากนะฮะ เขาใช้คำว่า เอ่อ trust yourself not your doctor นะครับทำไมเขาถึงบอกอย่างนั้นว่าให้เชื่อตัวเองนะฮะแต่ว่าอย่าเชื่อหมอนะครับเดี๋ยวตอนหน้าหมอจะเล่าให้ฟังนะครับซึ่ง บทนั้นเป็นบทสั้นๆแต่ว่าเป็นบทที่ คนเป็นหมอเองคนที่อยู่ใน แวดวงของสาธารณสุขเองเนี่ยพออ่านแล้ว เอ่อเห็นเขาพูดถึงเรื่องแบบนี้มาแล้วมันก็สะท้อนใจนะครับว่า ระบบสาธารณสุขในปัจจุบัน Medicine สองจุดศูนย์ เนี่ย นะครับมันเป็นระบบที่ไม่ได้เอื้อให้คนป้องกันโรค นะครับระบบการเบิกจ่ายที่ยิ่งมีความเจ็บป่วยเยอะโรงพยาบาลจะได้ผลตอบแทนเยอะหมอจะได้ค่าแพทย์เยอะเนี่ยมันเป็นระบบที่ทำให้ เกิดการ ล้มเหลวนะครับในการป้องกันโรคในการเกิดโรคเดี๋ยวตอนหน้ามาเล่าให้ฟังนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับอย่าลืมนะฮะให้กำลังใจหมอด้วยกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ในทุก Channel นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ สอบถามปัญหาอยากจะพูดคุยกับหมอนะครับก็นัดหมายมาได้ที่คลินิกนะครับนะสามารถแอด LINE at the longevist แล้วเราก็มาพูดคุยวางแผนการดูแลสุขภาพกันนะครับหรือว่าใครมีอาการที่ว่ามาทั้งหมดที่พูดไปในบทนี้นะครับก็สามารถนัดหมายมาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ